เรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าสิ่งที่เราพูดถึงที่เป็นปัญหาเนี่ยผมคิดว่าณวันนี้ เรามาหลายขั้นแล้วครับรับรู้เข้าใจ ตระหนักแล้วก็มีการปฏิบัติแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราถึงแค่ปฏิบัติ แต่ว่าปฏิบัติได้เฉพาะโดยส่วนใหญ่นี่ปฏิบัติได้เฉพาะในส่วนของประชาชนคือ ปฏิบัติการเพื่อการปกป้องตนเอง เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้รับการปฏิบัติได้รับการดูแลจาก รัฐบาลเนาะพูดกันตรงไปตรงมาเราไม่เราเราเราไม่ได้รับการปฏิบัติที่ดีจากรัฐบาลณขณะนี้เพราะนั้นผมคิดว่า เอ่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่สุด ในชีวิตในฐานะของคนเชียงรายที่ที่ที่ประสบผมคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้ำกรกครั้งนี้มันเหมือนกับอาชอาชญากรรมอะที่มันกระทำต่อทรัพยากรธรรมชาติที่ ที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ณเวลานี้เราก็พูดได้เฉพาะ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนที่อยู่ในเฉพาะประเทศไทยนะครับแต่ว่า ผมมีโอกาสได้รับฟังความเดือดร้อนของ เพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
อืม
ที่รับรู้แต่เพียงคำบอกเล่าว่าเขา
เดือดร้อนเหมือนกัน
ก็เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่
อืม
เอ็ม อาร์ ซี ที่ถือว่าเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ที่ทำงานที่
ครับ
นอกขอบเขตของความเป็นรัฐชาติเนี่ยจะสามารถเอาปัญหาความทุกข์ร้อนของของประชาชนทั้งฝั่งตรงข้ามและฝั่งในประเทศไทย นำไปสู่ สากลได้อย่างไรนะครับก็ก็คิดว่าอันนี้เป็น เป็นสิ่งที่อยากจะพูดณวันนี้
ครับ
นะครับโดยหลักๆส่วนเรื่องอื่นๆผมคิดว่ารายละเอียดอื่นๆเนี่ยมีคนพูดถึงเยอะละเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่านอกเหนือจาก เอ็ม อาร์ ซี ที่ที่จะมาช่วยผลักดันในการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศซึ่ง มีการเสนอว่า แก้ไขปัญหาระหว่างประเทศผมก็คิดว่ามันมีช่องทางหลายช่องทางอยู่ที่ที่คิดว่าเป็นมาตรการในการข้อตกลงในเรื่องของ ของการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศเช่นเรามีอนุสัญญาหลายๆฉบับเนาะที่ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีบางฉบับที่พูดถึงเรื่องมลพิษ
ครับ
มีอนุสัญญามินามาตะ อนุสัญญาสต็อกโฮล์มนะครับที่พูดถึงเรื่องมลพิษเพราะนั้นอันนี้อาจจะเป็น อีกประเด็นหนึ่งที่จะนำ เป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาในในระดับภูมิภาคนะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมผม อยากนำเสนอณวันนี้นะครับและเรื่องอื่นๆมี ก็ไม่เป็นไรครับก็ก็คิดว่าโดยรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็
ครับ
ปัญหาที่มันเป็นผลกระทบทางสังคมสิ่งแวดล้อมมีคนพูดไปแต่ว่าผมคิดว่าบทบาทสำคัญของ
อืม
เอ็ม อาร์ ซี ณขณะนี้คือบทบาทของการ ประสานความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อการแก้ไขปัญหา
ครับ
โดยพุ่งเป้าไปที่การแก้ไขปัญหาที่ สาเหตุหลักคือต้นเหตุของปัญหาคือคือเหมือง
ครับ
เพราะต้นเหตุของปัญหาคือเหมืองเราก็จะต้องแก้ที่เหมืองส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นความร่วมมือในการปกป้องวิถีชีวิตของประชาชนในระดับพื้นที่และอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยแม่น้ำระหว่างประเทศเช่นแม่น้ำกกแม่น้ำสายเนี่ย
ครับ
ประเทศของเราเนี่ยมี มีการควบคุมมีข้อกฎหมายมีข้อตกลงนะครับมีกฎหมายหลายฉบับมีพรบหลายหลายฉบับที่จะมีมาตรการในการควบคุมปัญหาแต่ว่าณขณะนี้เราไม่สามารถที่จะ ใช้กฎหมายของไทยไปแตะปัญหาที่มันเกิดจากจาก จากขอบเขตแดนออกไปจากต่างประเทศเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
ในอนาคตเนี่ยสทนชเนี่ยอาจจะต้องปรับบทบาท ในพื้นที่ที่มีแม่น้ำระหว่างพรมแดนสามารถที่จะทำงาน ข้ามไปทำงานในพื้นที่ที่ข้ามพรมแดนได้เพราะว่าการจัดลำดับลุ่มน้ำของของสทนชเนี่ย
ข้ามพรมแดน อืม
จัดลำดับเฉพาะขอบเขตของรัฐจัดลำดับเฉพาะขอบเขตของของประเทศ แต่ยังไม่สามารถที่จะจัดลำดับ ลุ่มน้ำที่เป็นลุ่มน้ำระหว่างประเทศลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำกกลุ่มน้ำสาย ลุ่มน้ำสารวินนะครับก็ก็คิดว่าเป็น
ครับ
เป็นความแนวคิดที่อยากจะ
อืม
นำเสนอสั้นๆแต่เพียงเท่านี้แหละครับ